สี่ สาม สอง ไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบนึง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอาย่าอวยพรก่อน นี่ มา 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 เมื่อกี้เป็นย่า ของย่ามาเซอร์ไพรส์
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องลำเพลิน
นี่
ย่าอวยพรให้นี่ล่ะ
จ้าลูก
เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกเด้อ ให้แทนพ่อแทนแม่ เก่งๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง
นั่นๆ คุณยายเห็นไหม คุณยายจ้า คุณ
ยาย
เก่งๆ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
คุณยายคุณย่าเลย
ขอบคุณสิ ขอบคุณสิ ขอบคุณค่ะ กับว่าตัว เอาโพดโพกัน โพดโพกัน
โพดโพหมาโมยมาแต้ม จวดจ้าดฟาดบึ้ม ทานา
น่ะ จำได้เนี่ย จะได้หน่อย
อามาบาโท อามาบาโท
เอามาโลด เอามาโลด
ได้หน่อย
เอาพ่อโจอวยพรให้ลูกหน่อยอ่ะ
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะ ลำเพลินเพชรบ้านแพง พ่อกับลำเพ
บรรยากาศ บรรยากาศ
จับรับด้วยเลยจ้า
Happy birthday
to you.
เป่าเลย
เอาเป่า เป่า เป่า
เอาเริ่มเป่าก่อน
เอา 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 น้องลำแพนเป่า น้องลำแพน
เอาลำแพนเป่าเร็ว
เป่า เอา เอา เอา
โอ้
พูด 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 พูด
ลูกอันนี้เป่า
ลำแพนเป่า
เอาลำแพนเป่าแล้วลูก เป่าเร็ว เอาลำแพนเป่าเร็ว
โอ้ยเนาะ
เอาลำแพน
เป่าเลย อีกค่ะ
โอ้
โอ้ย เป่าอีก
โอ้ โอ้ เอาอีก เอาอีก เออ เออ
ใจโย ใจโย ใจโย
โอ้
เมื่อกี้ย่าให้นะครับ นี่ย่าป้าให้
พอแล้ว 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 พอแล้ว
แล้วย่าอีกแล้วไหม เอามาป้า
โอเค
โอ้ ดีใจ
อยากได้อีหยังนี่
บ่แม่นว่าอยากได้ที่เขา
อยากได้
เอาไปหายายเลย ให้ยายอุ้ม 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 เอาหายาย ให้ยาย
เอาหายาย
เดี๋ยวนี้นะคะ
เดี๋ยวถึงวันเกิดหนู
หมอลำหน่อยหมอลำหน่อย
เก่งอ่ะไปไหนลูก
เอาอย่าลืมขอบคุณครับมื้ออื่นเปิดฤดูกาลสาวน้อยเป็นแพงครับ ขอบคุณเมื่อไรกะ169 บาท
ครับ
มาหนางานครับ มาหนางานมาแพงคุณสมครับสอดแกงเลย
เป็นได้สิเป็นตะ
เอาถ่ายมา
ถือไม้ก่อน เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
แกะเลยนะ แกะเลยแล้วกัน
ว้าขอบคุณพี่อุ้มก่อน
ขอบคุณค่ะหันไปขอบคุณค่ะก่อน
เอาหอมแก้มลุงก่อนเลยหอมแก้ม
แก้มด้วยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อน
จุ๊บดาราท่านหนึ่ง
เอาแกะเลยแกะเลย
ขอให้หนูสวยๆเหมือนพี่อุ้มค่ะ
แกะเลยแกะเลยพี่อุ้มช่วยน้องแกะหน่อย
เดี๋ยวเราลองแกะสิ
ช่วยน้องแกะหน่อยเด้อเดี๋ยวน้องจะแกะพืชเลย
เสียดายอะโบผูกไว้
ลำแพนลำแพนอู้ลำแพน
เอาถ่ายรูปกับพี่อุ้มก่อนถ่ายรูปก่อนอ่ะแจ๊มันกดถ่ายรูปสีขาวข้างบนเนี่ยเนี่ยขาวข้างบนอ่ะเออถ่ายรูปก่อน
เอาแกะแกะ
ถ่ายรูปกับน้องก่อนลำเพลินถ่ายรูปกับน้องก่อน
เดี๋ยวผมจะไม่ที่ตรง
ลำเพลินถ่ายรูปกับน้องก่อน
ไงครับ
เอาด้วยเหรอ
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะ
ถ่ายยังเมื่อกี้
ถ่ายอยู่เนี่ย
แกะเลยเนาะ
เดี๋ยวเรามาเป่า
ลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นแบบ
อุ้มเอาอีกอันนึงให้ตัวเล็กไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยากคืออะไรอ่ะ
เอาจะหัวลายนี่กับเจ้า
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะ
เฮ้ยมันหลายชั้นจังเลยเนาะใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
เจอของ
จัง
พี่เพชรมานี่หน่อย
เอาแม่บีอยู่ไหนอ่ะ
บนเวทีหมอลำขนาดยังไง
ของเพลงบนเวทีหมอลำ
เออได้
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะอยากจับ
ใส่เลยไหมใส่เลยไหม
ชุด
สวยไหมสวยไหมคะ
ชุดหัวใจ
ว้าวเอาแม่อยู่นี่อุ้ยสวยจัง
เก็บไว้ข้างบน
อนงเขาได้มาติดเน็ตให้ไหมเนี่ย
เอาหาแม่บีให้หน่อยแล้วเบิร์นยิ้มก่อนหนูเห็นไหม
อาจารย์มื่นบอกเขามาอะไรเพียงเห็นไหม
แม่อยู่ใส่มาแม่
บอกเขาไม่เป็นเพียงแต่เรื่องเขาก็ต้องมาสาม
อยู่ใส่นี่อยู่ใส่นี่มาเอาแม่มาแม่เอาเค้กมา
หนึ่งเขาว่าเรื่องของ
เอาฉันพี่อุ้มมาด้วยเด้อ เอาของแม่บีมาด้วยแป๊ว
มีสีขาว สีขาวแต่มันเห็นไหล่
พอดีวะ
มันเห็นหน้าอกแบบ
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมเดี๋ยว
ใส่ได้สวยมาก โอ้นางชอบฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยถูกใจนางเลย แบบ colorful เลยค่ะฮัลโหลค่ะ จ้าจ้า
อีกแล้ว
แบ่งน้องไว้ด้วย
อ๋อจ้าจ้าได้ค่ะ อุ้ยน่ารักจัง อ๋อค่ะแม่ จ้าจ้าได้หนูส่งให้
แมว
ส่งให้นี่แหละค่ะ
ชอบ
จ้าค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ได้
มันจะไม่กินข้าวเลย
ยังเนี่ยหาออกมาแล้วเนี่ยว่าเป่าเค้กเสร็จเนี่ย
เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับ ให้ของขวัญเด็กๆเอาหมูงานเข้า
เอ๊ะที่นี่
เอาละเอางานแล้ว
อุ้ยกลายเป็นตัวน้องอยากได้ในบัญชีนี้ไม่เป็นไรแบ่งกันเล่น
ลำแพนชอบอุ้ม
โอ้
อุ้มไปเลย
ตัวนี้ลูก
ไปซื้อมาสองตัว
ลำแพนมีตัวนี้นี่ไงแบ่ง
ชอบไหมคะ
นี่ของลำแพนเอาไปของลำแพนเออน่ะไปเออเอาน่ะน้องให้แล้ว น้องให้แล้วน้องจะเอาตัวเก่าน่านี่
Happy ending
พอแล้ว
โอเค